บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด มี หก ข้อนี้ไม่ได้เงินสด สองร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด นี้ ใครที่มี หก ข้อนี้ คุณจะไม่ได้เงินสด สองร้อย บาท มาดูกันว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่จะไม่ได้เงินตรงนี้นะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่ เป็นตามที่ผมได้เล่าให้ฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือง่ายๆเลยคือคุณต้องเช็คทั้ง หก ข้อเนี่ยคุณต้องไม่มีทั้ง หก ข้อถึงจะได้เงินนะครับ มาเริ่มกันไปทีละข้อค่อยๆไล่กันไป ไปแบบช้าๆ เอาให้เคลียร์ให้ชัดเจนให้หมดนะครับ มาเริ่มกันในส่วนของข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งคุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยที่คุณลงทะเบียนเนี่ย ก็ไม่ผ่านนะครับ หรืออาจจะลืมไปไม่ได้ไปลงทะเบียนหาโอกาสไปลงทะเบียนก็ไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับ คุณเป็นกลุ่มนี้ไหม หรือคุณลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเนี่ย ดันตรวจสอบคุณสมบัติแล้วคุณสมบัติ ที่จะต้องผ่านไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของรายได้ เกณฑ์ของทรัพย์สิน เกณฑ์ของอะไรต่างๆนะครับ เป็นคนสัญชาติไทยหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ตอนนั้นผมได้จะทำคลิปอธิบายเอาไว้นะครับ คุณลงทะเบียน คือผ่านเนี่ยแต่ว่าตรวจสอบมาเนี่ยมันไม่ผ่าน ก็ไม่ได้นะครับ หรือคุณอาจจะตรวจสอบมานะครับ ไม่ผ่านแล้วคุณไปอุทธรณ์ผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุทธรณ์ผลในส่วนของอาจจะเป็นที่ดิน หรืออาจจะที่ต่างๆนะครับ กรมที่ดินหรืออะไรเนี่ย คุณทำแล้วนะครับ อุทธรณ์แล้วก็ยัง ไม่ผ่านอีกนะครับ หรือคุณทำผ่านหมดแต่ยังไม่ยืนยันตัวตน คือยืนยันตนไม่ผ่านนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณยืนยันตนเนี่ยทุกท่านก็จะผ่านอยู่แล้ว เพราะว่ามันง่ายมากนะครับ แต่ หลายๆคนลืมไปทำนะครับ ทิ้งเวลาเอาไว้ นึกว่าตัวเองไม่ผ่านไง พอนึกว่าตัวเองไม่ผ่านปุ๊บ ก็เลยไม่ได้ยืนยันตน ก็เลยเสียโอกาสไป ดังนั้นเนี่ย สำคัญมากๆนะครับ ต้องไป เช็คดูอีกทีหนึ่ง แนะนำว่าไปเช็คตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณเนี่ย ผ่านหรือเปล่านะครับ หากคุณเนี่ยเช็คแล้วบางทีผ่าน แล้วก็ไปยืนยันตนครับ มันจะได้ได้เงินนะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยพลาดตรงนี้กันเยอะนะครับ เป็นกลุ่มที่ อาจจะพลาดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยฝากทุกท่านด้วยตรงนี้ครับ โอเค นี่ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ ไม่ได้บัตรสวัสดิการรัฐรุ่นใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินครับ ข้อที่สอง คุณเนี่ยไม่เคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ มาก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดือนก่อนหน้านี้หรือเดือนไหนๆเนี่ย คุณไม่เคยได้เงินตรงส่วนนี้มาก่อนเลย การที่คุณไม่ได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ก็หมายความว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยได้บัตรสวัสดิการ หรือไม่ได้ยืนยันตนสำเร็จ หรือยังไม่ได้ใช้มาก่อนนะครับ มันก็จะทำให้คุณไม่ได้นะครับ นี่คือก็คือในส่วนนี้ ข้อที่สอง ไม่เคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่มาก่อนเลยนะครับ ต่อไปในส่วนของ ข้อที่สามครับคุณ เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ใช้บัตรครั้งแรกในเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่ได้ตรงนี้จะต้องเป็นคนที่ใช้บัตร ครั้งแรกนะครับบัตรครั้งแรกหมายความว่าเพิ่งใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับคนอื่นเขาใช้มาหลายเดือนแล้วแต่คุณเนี่ยเพิ่งใช้ครั้งแรกเลยในมกรา คุณถ้าคุณไม่ใช่กลุ่มนี้ นะครับ คือมันจะต้องเป็นกลุ่มนี้ถึงจะได้นะครับถ้าไม่ใช่กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ คุณไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการหรือเปล่าเพราะว่าเงินตรงนี้ให้สำหรับคนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการเท่านั้นนะครับหากคุณเป็นกลุ่มคนที่ปกตินะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคุณก็จะได้เงินตรงส่วนอื่นแทนนะครับแต่ไม่ได้เงินตรงส่วนนี้ นี่คือข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าครับคุณเนี่ยเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนหรือเปล่าถ้าเคยทำผิดกฎมาก่อนบัตรคุณก็จะโดนตัดไปแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณทำผิดไปนะครับแล้วก็จะไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนอย่างเดิมได้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องฝากกับทุกท่านด้วยว่าอย่าไปทำผิดกฎเลยนะไม่ว่าจะเป็นแลกเงินสดเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยมันก็อย่างเงินตรงสองร้อยตรงนี้มันก็แลกเงินสดอยู่แล้วแล้วแต่คุณอาจจะไปทำผิดกฎในส่วนของเงินซื้อสินค้ามันก็เลยทำให้คุณตัด สิทธิ์ตรงอื่นไปแล้วก็พาให้คุณเสียตรงส่วนอื่นไปด้วยครับดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากพลาดไม่อยากเสียตรงนี้นะครับ อย่าพลาดที่จะตรง เงินตรงนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการก็จะ ไม่ได้ตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปข้อที่หก บัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐหรือบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย ปิดใช้งานไปนะครับ พอถึงวันเนี่ยมันจะไม่ได้รับเงินนะครับคุณต้องไปปรับรูปแบบของบัญชีให้มันถูกต้องนะครับไปแจ้งกับภาครัฐว่าบัญชีคุณเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณเผลอไปปิด บัญชีนั้นที่คุณได้รับนะครับมันเป็นไปได้หมดนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการใช้ชีวิตในแต่ละวันมันก็มีเรื่องให้ทำมากมายใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสพลาดตรงส่วนนี้ได้ดังนั้นเนี่ย ไม่อยากให้พลาดตรงส่วนนี้ก็ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ ให้คุณเนี่ยไม่ผิดพลาดดังนั้นเนี่ยบัญชีที่ให้ไว้กับทางภาครัฐ ที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าปิดใช้งานก็ต้องไปทำการเปิดและแจ้งกับภาครัฐใหม่ว่าบัญชีอะไรนะครับนี่คือหกข้อที่สำคัญมากๆนะครับก็ในส่วนของเงินตรงนี้เนี่ยก็คือได้วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด นะครับเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทนะเงินโอนเงินเนี่ยเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนหรือบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐหรือบัญชีที่คุณให้ผู้รับมอบอำนาจนะครับที่รับเงินปกติแล้วสมมุติว่าเงินปกติเนี่ยเงินแปดร้อยที่คุณได้รับนะครับสำหรับเบี้ยความพิการนะครับบางคนก็ได้ หนึ่งพัน นะครับและขึ้นอยู่กับอายุ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ผมได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับสำหรับเงินตรงนี้ โอเค นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่มาฝากกันนะครับ เงินนี้ก็จะโอนให้วันที่ ยี่สิบ ของเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับ ผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ คุณจะต้องง่ายๆเลย หก ข้อนี้เนี่ยคุณต้องไม่มีนะครับ ไปเช็คไปพร้อมกัน คุณไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือเปล่า ถ้าบอกว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้นะครับ คุณไม่เคยได้เงินเข้ามาก่อนหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่ก็จะได้ คุณไม่ได้ใช้บัตรครั้งแรกในเดือนมกราคมหกเจ็ดหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่าคุณไม่ไม่จะเป็นตามนี้นะครับ คือคุณอาจจะได้ใช้บัตรครั้งแรกในมกราคมหกเจ็ดครับ ตรงข้อสองข้อสามเนี่ยมันข้อใดข้อหนึ่งก็ผ่านแล้วนะครับ หากคุณเคยได้ในเดือนก่อนหน้านี้ก็จะได้ต่อในเดือนนี้นะครับ แต่หากว่าคุณเดือนก่อนหน้านี้ไม่ได้ แต่ว่ามาได้ใช้บัตรครั้งแรกในมกราก็จะได้นะครับ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรประจำตัวผู้พิการหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ก็จะไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าคุณมีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้เงิน ข้อสี่คุณเคยทำผิดกฎหรือเปล่า ถ้าไม่เคยก็จะได้เงิน ข้ออ่าเมื่อกี้ข้อห้านะครับ ไม่ได้ข้อสี่นะ แล้วเมื่อกี้ข้อสี่คือบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ แล้วข้อห้าเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการนะครับ ถ้าไม่เคยก็จะได้นะครับ แล้วก็ข้อหก บัญชีที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยยังไม่ได้ปิดใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าปิดใช้งานไปก็จะไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเปิดใช้งานอยู่ก็จะได้รับเงินนั่นเองครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน